เอาละครับ ได้เวลาเปิดผ้าม่านแล้วครับ ผ้าม่านกั้งครับ ตอนนี้น้องส้มก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ เปิดผ้าม่านกั้งเรียบร้อยครับ ตอนนี้นะน้องส้มก็ยังไม่ยิ้มนะครับ ยังหน้าบูดอยู่ครับ <laughs> วันนี้เรามาดูน้องส้มจัดของกันนะครับ ครับ ร้านข้างๆก็เป็นร้านของน้องฝนนะครับ น้องฝนคนสวย ตอนนี้เจ๊ส้มก็กำลังเตรียมสถานที่นะครับ แต่เฮาเฮ็ดยูทูบมาหัวแต่เฮ็ดใหม่ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะเฮามักถ่ายรูปอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะถ่าย <laughs> นะครับ ยาวๆเลยครับ ดูสาวๆเขาจัดของกันนะครับ เจ๊ส้มแม่ค้าเครื่องจักสานนะครับ จากฝั่งลาวครับ สาวบ้านนานะครับ น้องส้มสาวบ้านนาครับ วัดพระบาทโพนสันนะครับ วันนี้ก็ตีคู่มากับน้องน้ำฝนนะครับ ร้านติดกับร้านน้องน้ำฝนนะครับ เสียบรรยากาศกำลังดีๆ เสียบรรยากาศอีกแล้วบัดนี้ <laughs> บรรยากาศกำลังดีๆ เมียมาเสียบรรยากาศอีกแล้ว <laughs>
ลุงหิ้วไปไงบ่ ลุงหิ้วไปไง ไปไป
โอเค ประมาณนี้ครับ พอแล้ว คลิปจะยาวเกินไปครับ เช้าๆ ครับ น้องๆ กำลังจัดของกันอยู่ครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ น้องๆ ขายเครื่องจักสานด้วยครับ น้องๆ เข้าไปดูจะได้มีกำลังใจครับ เข้าไปดูตัวเองครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำฝนคนสวยกับเจ๊ส้มในตำนานครับ เจ๊ส้มคนสวยในตำนานนะครับ โอเคครับ